มาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเราสามหนุ่มสามมุม
สวัสดีครับ
เสียงดังๆหน่อยพี่อุ๊บ
สองหนุ่ม
ทำไมไม่มีแรงเหรอวันนี้
เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเรา ช่องโอปิยะชาแนล
เสียงดังมากเลยลำโพงแตกแล้ว
วันนี้เรามีเรื่องอะไรมาพูดคุยนะพี่อุ๊บวันนี้
กูอยากจะด่าคน มีคนมาเรียนแบบพี่อ่ะเล้งเล่าให้ฟังได้อีห่ามีคนบอกแม่ลงยาวบอกว่าเรียนแบบการแต่งกายการเดินท่าทางเหมือนพี่เลยอีเขาไอ้พวก
ใช่ใช่เออเลยเข้าไปดู
ใช่
ริ้วล้อของมันอ่ะก็ดีนะทำให้กูดังขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์เรียนแบบเหมือนไหม
เหมือน
เหรออีห่าก็ดีทำให้กูดังนะ ไม่จำเป็นต้องหิวแสงแสงรอบตัว
แสดงว่าเขา
ใช่
คิดถึงหรือเปล่าครับ
คิดถึงเหรอโอ๊ย
อยาก คิดถึง
คิดถึงทำไมอ่ะมันไม่คิดถึง
ขนาดเรายังไม่ล้อเลียนใครเลยอะใช่ไหมเราเป็นตัวเราเอง
แสดงว่า เราเป็นคนดังให้พวกมันไปคิดถึงพ่อแม่ของมันดีกว่าครับอ่ะสวัสดีเรามีอะไรกันเนี่ยข้างหน้าคืออะไรรู้ไหม
ครับ
แล้วพี่อุ๊บครับไอ้มะขามนี้ได้มาจากไหนเนี่ย
ได้มาจากกกตูมเป็น
อืม
บ้านของพี่พลอยที่ขับรถไปเพื่อนของป้าถอนแล้วรู้ไหมใครปีนป้าถอนปีนเก่งชิบหายเลยบอกโอ้โหฉันก็เสียววับวับวับเป็นนางเสือดาวเป็นนางแมวป่าเลยอร่อยหวานมากแล้วยิ่งมะขามหมูนะโอ้โหชาไทยเอ้ยอ่ะ
อ๋อจำได้แล้ว โหฝักใหญ่มากอะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะกินข้าวหัวตรงนี้โป๊ะอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษมันไม่เป๊ะไอ้นี่
มันยังไม่สุกเลย
มันโป๊กอะไรมันแตกอะไร
เอาอันที่เป๊ะเลยอันที่เป๊ะมันก็จะเป๊ะ นี่อันเนี้ย
ทุบหัวซาวตัวแข็งเลย
ก็ ประมาณ นี่ส่งเคอรี่นะวันที่จะกลับพี่เกดขนขึ้นเครื่องบินก็
ครับ
ครับ
ส่งมาประมาณ5กิโลได้ไม่ถึง100 บาทอร่อยมากๆเป็นมะขามที่หวานที่สุด มันอยู่กกตูมก็ใกล้ๆเป็นตำบลอำเภอดงหลวงอยู่ใกล้ๆกกอกนะครับป้าถอนนี่ปีนอย่างก็ลิงขโมยเลยอีตามอกลุงมอกมาทำอะไรดูเมียขึ้นต้นไม้ฉันก็เสียวว้าวแต่ก็ดีป้าถอนใส่กางเกงขายาวค่ะก็เลยไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรไม่เหมือนเด็กหญิงน้อยหนาใช่ไหมที่แม่บอกอยากปีนต้นไม้อย่าปีนต้นไม้เดี๋ยวเด็กผู้ชายมันจะเห็นกางเกงในหนูหนูถอดกางเกงในเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ขาก่อนที่หนูจะปีนต้นไม้
ครับ
<laughs> โอ้อลางช่างเต็มจอเลยนะฮะวันนี้ก็มะขามอร่อยจะเอาไปกินกันไหมแบ่งกันกินบ้าง
ครับ เอาเอาครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่พลอยมาถอนก่อนเร็ว
ครับก็ขอบคุณพี่พลอยป้าถอนเนี่ยนะครับสำหรับ
ขอบคุณครับ
พี่พลอยน่ารักมากแล้วก็โอ้โหเขาปลูกกันหลายต้นมากแล้วพูดตรงๆว่าเหลือเฟือแล้วมันอร่อยมันอร่อยกว่าไม่รู้เดี๋ยวบูลลี่เดี๋ยวดราม่าอีกมันอร่อยกว่าบางที่ที่เราเคยกินนะครับอ่ะเราไม่เปรียบเทียบที่ไหนนะฮะวันนี้ก็
มะขาม ครับ
ส่วนกล่องสุ่มโอ้โหภารกิจยุ่งเหยิงมากก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทยอยส่งนะครับส่วนใครที่จะสั่งมาได้เลยที่081พิมพ์ให้หน่อยนะ
081
343
343ครับ
4169ตอนนี้เสื้อผ้าก็จะเป็น อะไรอะสไตล์รับลมร้อนประเภทซีทรูแนบเนื้อแนบร่างบางโปร่งใสเห็นใยแมงมุม
อืม
สวย
เห็นใยแมงมุมเนี่ย
สีดำ
เอาไปใส่ทำไมครับไปล่อแฟนที่บ้านเหรอ
ก็คุณแม่วัยสามารถที่สั่งมา40กว่า50อะไรเซ็กไซส์ก็ประมาณ2XL 1XL 3XL ก็
ถ้าสมมุติว่า คุณแม่ไอ้คุณยายได้ชุดซีทูไปทำไงเนี่ย
ต้องมารีวิวด้วยไหม
ก็ใส่ยั่วคุณพ่อใส่ยั่วคุณพ่อบนเตียงเลยนะเดี๋ยวคุณแม่นงยาวเขาใส่แล้วสวยด้วยสีม่วงที่ส่งให้เขาแล้วก็ขอบคุณนะฮะก็ตอนนี้ก็จะมีอัปเดตงานมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันศุกร์ fitting ละครยังไม่บอกว่าอะไรนะเซอร์ไพรส์ส่วนวันเสาร์เราก็จะไปบริษัทสาวเกษตรกรุ๊ปของดรปรินทร์กับ สองประธานนะคุณสุวิจักรเพื่อไปถ่ายวิดีโอถ่ายตรงนั้นตรงนี้นี่คืออะไรได้
อันนี้เหรอ
ตัวนี้อร่อยชาวไทยเธอขายของให้ดรหน่อยอร่อยมากที่มันชงกินกับน้ำที่เรากินกันอ่ะ
ชงกินได้เหรอ
โกลเด้น
อ๋อ
สุพรีมกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตาโกลเด้นสุพรีม
ไขมันต่ำ
อร่อยมากๆเลยนะครับ
แล้วโกโก้พี่อุ๊บลองยัง
โกโก้กินแล้ววันนั้นกินที่พัทยาอร่อยมากเป็นไงเป็นพัทยาก็สนุกสนานนะครับคุณแม่นงยาวบอกอยากไปด้วยเดี๋ยวก็เช่าเรือส่วนตัวไปกันเลยแล้วก็ไปเที่ยวกับพวกเรากันปรากฏว่าจริงๆเสาร์นี้เราต้องไปไหนกันนะอุดรใช่ไหม
ใช่
จริงๆต้องไป14 15 16 17แต่ต้องไปอยู่อุดรไปเที่ยวไปช็อปชิมโชว์ไปสอนลูกหลานของคุณแม่ดงยาวแต่ปรากฏว่าเกิดโควิดนะครับ มีอะไรจะแนะนำอะไรกันบ้างตอนนี้พวกเธอมีอะไรบ้าง
พี่ชาครับ ปีนี้พี่ชามีผลงานอะไรบ้างครับปีนี้
ปีนี้แหละ
ก็กำลังจะมี
ใช่เหรอ
กำลังจะถ่าย
กำลังจะมีอย่าเพิ่งถามให้มันมีก่อนเดี๋ยวต้องรอก็มานั่งไลฟ์สดมานั่งถ่ายคลิปกันอย่างนี้ดีแล้วช่วยกันทำหากินตอนนี้กล่องสุ่มกล่องสุ่มเดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทยอยของค้างคาคนไหนที่สั่งมาแล้วยังไม่ได้รับนะฮะทวงมาเลยเพราะมันเยอะมากบางทีแบบเบอร์เลยอะบางทีไม่มันจะลำบากตรงที่บางคนเลือกไซส์เพราะว่าบางทีเราก็เข้าใจอะเพราะว่าที่สั่งมาบางที40 50 60 ประเภท บางคนบอกว่าคุณแม่ รับค่อนข้างตัวเล็กค่อนข้างล่ำนะสั้นป้อมประมาณนี้ประมาณอะไรนะ XL ก็เอาไม่อยู่ก็ต้องไป 1XL 2X 2XL 3XL จะต้องจัดให้เหมาะสมแล้วบางคนก็บอกว่าคือเรารูปร่างสมบูรณ์กันนะคืออยู่บ้านกินกันนะ <laughs> เลยฮะก็เลยอาจจะล่าช้าหน่อยนะครับคือมันไม่ได้สุ่มถ้ามันสุ่มก็ยัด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 ลงไปเอาอะไรใส่ก็ไปได้นะฮะตรงนี้นะครับ อ่ะพูดบ้างเต้
เอา
ไอ้นี่ขอบคุณป้าถอนให้มาโชว์หน่อยป้าถอนมีเงินไหมนะของขวัญปีใหม่ป้าถอนให้มาเป็นกระเป๋า
จะมีขวัญผงขวัญไทยสักแบงค์
ไม่เป็นไรหรอกแหมเราก็ควรจะต้องให้ป้าถอนที่ป้าถอนให้มาต้องขอบคุณนะครับสวยนะครับกระเป๋ามันคุณนายไหม
เอาไว้ไปจ่ายตลาด
จ่ายตลาดเหรอ
คิวก็ถือแบบนี้
โอ้ตายแล้วคงจะรอดเนี่ยเสื้อผ้าเดี๋ยวจะต้องเทเลยหลังแล้วนะ ตอนนี้ก็จะมีเสื้อผ้าผู้หญิงสวยๆเยอะเลยเนี่ยสีสันสดใสเห็นไหมเป็นไงบ้างเห็นไหมสวยไหมครับนี่เห็นเป็นไงครับครับ <laughs> ก็ใครที่จะสั่งมานะฮะอย่าลืมนะครับที่
343
3434169นะฮะแล้วก็ช่วงนี้วันนี้ก็ได้คุยกับป้าถอนนะครับก็ตำรวจพาป้าถอนไปที่เกิดเหตุการณ์ไปถ่ายรูปไป
ครับ
ให้คำต่างๆนานานะฮะซึ่ง นะฮะตำรวจยืนยันกับป้าถอนว่า ไม่ต้องกลัวทางตำรวจจะปกป้องดูแลป้าถอนอย่างดีก็ทำให้เราสบายใจขึ้นและจริงๆนะฮะ เจ้าของรถก็ยอมรับว่าเป็นรถเขา
ครับ
แต่เขาไม่ยอมรับว่าเป็นคนขับแต่ก็มีคนเห็นว่าเขาขับ แต่มันไม่มีกล้องแต่มีพยานนะฮะจริงๆอ่ะจะขับหรือไม่ขับแต่เป็นรถตัวเป็นรถมึงอ่ะนะมึงก็ต้องรับผิดชอบและเก่งจริงทำไมไม่เอานะกล้องหน้าล่ะคะไม่ยอมเปิดกล้องหน้าสักที
ครับ แบบนี้ แบบนี้มันมีผลต่อคดีไหมครับที่โดนมาว่าแบบออกมาแล้วแบบทำตัวแบบความพฤติกรรมที่ไม่ดี
ม ศาลก็จะยึดคำถอนแล้วก็จับมันเข้าคุกเลยไม่ต้องประกันตัวมันถึงกลัว
ก็ถึงว่าแบบ
ใช่นั่นวันสองวันนี้ไม่มีการไลฟ์สดไม่มีการพาดพิงป้าถอนเลย
ก็คือสร้างความวุ่นวายให้กับ
ใช่เพราะเขาห้าม
คนรอบข้าง
จริงๆฉันว่านะมันไม่ได้เจตนาแหละมันกะแกล้งสนุกและด้วยความคะนองของมันแล้วมันก็เป็นคนขับเองนะฮะฉันคือทุกคนรู้ว่ารถใครและเขาก็มีพยานเห็นจริงๆอ่ะบอกว่าจริงๆป้าถอนไม่แจ้งความนะแต่มาโอ้โห
ครับ
ว่าป้าถอนขับรถตัดหน้ามัน ดูเลยเฮ้ยแล้วริ้วล้อมันอุ้ยจะเป็นพยานให้ลุงโอ้โหมึงเอ้ยถ้าโดนตอนนี้นะจริงๆนะตำรวจเขาเก่งจริงๆฉันอยากให้ตำรวจอะ นั่นเลยว่ะตรวจ กล้องหน้ารถใช่ไหมมันมีอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
มันอาจจะได้เห็นพฤติกรรมของคนในรถอาจจะมีการโอ้โหโฮเฮเฮฮาปาร์ตี้กันนะได้แกล้งผู้หญิงคนหนึ่งนะซึ่งมันไม่สมควรเลยนะครับ
เขาอาจจะลบทิ้งก็ได้
ลบอ่ะลบมันก็ต้องมีเหตุผลด้วยทำไมถึงลบวันนั้นวันอื่นไม่ลบ
เอา ก็ต้องลบดิทำลายหลักฐานไง
ไม่ใช่แต่มันก็เข้าข่ายเลยถ้าลบมันก็ถือว่าชัวร์เลย sure off เลยแน่นอน 100% เลยค่ะเห็นไหมแล้วฉัน
แต่เขาแอบอ้างกล้องทรงกล้องเสียอะไรแบบนั้นก็มา
ก็เหมือนไอ้กล้องกล่องดำตอนนั้นที่ติดในรถนะที่ทางฝั่งเพชรบุรีที่โดนมาแล้วอ่ะมันก็อีหลอบเดียวกันนะฮะฉันก็ไม่สนใจฉันไม่กลัวเลยนะไม่ใช่พ่อแม่กูนะแล้วกูไปกกอกกูก็ไปอย่าง
ครับ
สะใจใครบางคนเพราะว่าสวยมีเงินและที่จะไปนะฮะตรงนี้
ขอหน่อย
ขอหน่อยขอเงินหน่อย
ก็ได้ทุกวันอยู่แล้วนะขออะไรกันทุกวันโอ้ยรำคาญ
เอา เอาเห็นบอกสวยรวยก็ขอหน่อยสักพันสองพัน
ไม่สวยไม่รวยเราต้องพูดให้เป็นสิริมงคลนะครับเพราะมีคนเข้ามาโอ้อย่างนั้นอย่างนี้เป็นกระเทยตกอับตกอับพ่อแม่มึงเซตกอับแล้วกูจะบินไปกกอกได้หรอกูไปแบบโอ้โหอย่างราชินีเลยซึ่งพวกมึงก็ทำไม่ได้พูดตรงๆนะอย่างที่บอกว่าพวกมึงอ่ะเป็นไอ้อีก
โอเค
นักเลง คีย์บอร์ดเกรียนคีย์บอร์ด ได้แต่พิมพ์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 แต่ไม่เคยไปกกอกเลยนะอย่างที่บอกนะเล้ง
ครับ
พี่อุ๊บอะไปกกอกมาไปขี้ทั่วกกอกแล้วไปนอนไปขี้ไปเยี่ยวนี่ขี้เยี่ยวยัง ฮะ
ไม่ขี้ไม่เยี่ยวครับ
อีนี่อ่านก็เป็นพุงโรพอดีเลยเราไปอะโอ้โหทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมึงอยู่ที่ไหนแล้วมึงก็มาคอมเมนต์อย่างนู้นอย่างนี้เหมือนรู้ดีอะโอ้โหเก่งอวดดีอวดเก่งกลางนะเหมือนกับพ่อแม่มึงจังเลยนะกูไม่สนใจกูไม่กลัวได้เดี๋ยวกูจะไปอีกให้จบเจ็บวงเล็บกองให้แม่งสะใจไปเลยให้ดิ้นพล่านพลาดเลยไอ้ติ่งแตดไอ้อีทั้งหลายนะเดี๋ยวจะไปอีกนะกูจะไปอย่างเซอร์ไพรส์กูจะ
ไอ้แตดคืออะไรพี่อุ๊บครับ
ฮะ
แตดคืออะไร
ก็มันคำผวน <laughs> ก็ไปดูเลยของชะนีอะอยากจะดูอะ ก็จับไปให้พวกบรรษะ จบกันดิ้นพล่านกันไปเลยนะโอ้โหก็มี2-3ตัวยังมีคอมเมนต์มานะยังมีคอมเมนต์มา2-3ตัวแต่น้อยมากโอ้กูอะไม่ได้หากินกับยูทูบเบอร์กับไอช่องนี้ช่องยูทูบเบอร์อะไรกูมีอาชีพอยู่แล้วนี่ทำสนุกสนุกเล่นๆยอดจะขึ้นจะลงก็ไม่ซีเรียสไม่สนใจอาชีพหลักมีอยู่แล้วเข้าใจไหมไม่เหมือนพวกมึงอะตื่นตัวตื่นตูมวายเอ้ยหาแดกกับยูทูบเบอร์วันๆเป็นส่องแม่งหน้าบ้านพ่อแม่มึงไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยพอกูไปที่
ไอเนี่ยจริงๆพี่อุ๊บ
กูผ่านไปทีคืออะไรอย่างก็ไอ้พึ่งแตกรังกูก็โอ้โหมั่นเชิดเลยว่ะนี่เป็น signature ของกูแล้วมาเลียนแบบกูอะทำได้อย่างกูไหม
เฮ้ยอะไรแนะนำให้เขาโกนหัวเหมือนพี่หน่อยสิ
ฮะ มึงแน่มึงเก่งจริงมึงโกนหัวเลย
เฮ้ย พี่อุ๊บตอนนี้เล้งดูใน
เออ
TikTok มีคนเป็นเด็กแบบยุคใหม่พี่ยังที่แบบทำแต่งตัวพี่อุ๊บเลย
ทำไม เหรอลองดูสิ
คนไปคอมเมนต์เต็มเลยนะ
เหรอดูส่งมาให้ดูหน่อยแล้วก็ส่งให้ดูได้กูก็ขอบคุณมึงนะที่มึงนึกถึงกูก็แสดงว่ากูดังจริงนะกูเป็นบุคคลของสาธารณชนนะมึงจะเลียนแบบทำอะไรก็ได้นะฮะกูก็ดูแต่ก็เอารูปกูไปเอาเรื่องกูไปเขียนขอได้หรือยังไม่ขออนุญาตเดี๋ยวกูฟ้องนะหลายช่องเลยเอาไปด่าแล้วบางคนไอ้เรื่องนี้นะแต่อีกนะแต่ก็โอ้โหกูพุ่งตรงว่าไปนะเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็บ้านนาแต่ก็อยู่ตรงข้ามบ้านป้าถอนก็ต้องไปไหว้คุณยายสมควรก็ต้องเจออีนาแต่ฉันก็ทักทายคุยปกติ
เออ
ก็แฟนคลับก็ถามมา ชี้นำบอกเอานาแต่มาเล่นไหมฉันก็บอกตรงว่าจริงๆนาแต่ยัง มันก็ยังไม่ใช่อ่ะมันก็ยังไม่หล่ออายุมันก็เยอะแล้วผอมแห้งกันอย่างก็ตะเกียบผาซีกสู้สองคนไม่ได้พูดจริงๆเลยนะอย่าว่านะนาแต่นะถ้ายินนะนาแต่ถ้าอยู่ตรงกกอกอ่ะด้วยกระแสก็อาจจะเป็นที่หมายปองของนางชนีบางข้างเกทอมดี้อะไรประมาณนั้นแต่แฟนคลับเขาก็แบบอวยอวยอวยกันฉันก็คุยตามมารยาทมาเล่นหนังไหมอะไรอะไรเขาบอกว่าไม่ได้ไลฟ์สดด้วยไลฟ์ทำคลิปทำอะไรด้วยกันมันไม่ได้เดี๋ยว FC จะ ซีเรียส FC จะดราม่าไม่สบายใจก็ไม่เท่านั้น ก็ไม่โอเคก็ไม่โอเคเพราะว่าเราใช่ไหมระดับอุปริยะแล้วใช่ไหมคุณแม่นงยาวโกรธมากนี่ระดับอุปริยะนะคะคือก็ไม่สนใจนะคะใครจะว่าใครจะด่าใครจะด่ายังไงเราก็ไม่สนใจเพราะถือว่าการด่านะมึงยิ่งด่ากูกูยิ่งดังงานกูยิ่งเยอะใช่ไหม
ใช่ครับผมอันนี้เรื่องจริงพี่อุ๊บยิ่งใครยิ่งเกลียดใครยิ่งด่า
ด่าเข้ามาเลย มึง ใช่มึงด่ากูงานเข้าเงินเข้ารัวๆเดี๋ยวกูจะไปกกอกเซอร์ไพรส์อีกให้มึงจุกไปเลย <laughs> สะใจอีชอยยิ่งนักเพราะมึงก็ทำไม่ได้อย่างกูเข้าใจไหมไอ้ติ่งแตกทั้งหลายนะฮะแล้วกูก็พูดไปรู้กี่ครั้งแล้วนะ มึงอยากจะอะไรกับพ่อแม่มึงก็นั่นไปเถอะกูไม่ได้ไปสนใจหรอกพูดตรงว่านะกูไม่ได้คิดถึงกูออกมาแล้วกูก็สบายใจโชคดีนะฮะตรงนี้พูดตรงว่าคนที่ดียังมีแล้วกูก็ไปได้ทุกที่นะฮะหาว่ามาเกาะมาอะไรไม่พ้นเกาะเกาะทันทีเอ้ากูมีสิทธิ์จะไปมึงอยู่ไหนแล้วมึงส่งที่อยู่มาสิกูจะไปหามึงนะ ไอ้ห่าจริงๆเลยอ่ะพูดบ้างแต่อีสองตัวนั่งใบแดก
อ้าว
<laughs> เอาพูดกันบ้าง
พูดเห็นพูดซะแบบ
เอาพูดบ้างพูดบ้าง
เทน้ำเทท่านะก็นั่งฟัง
เอาพูดบ้างได้เอาพูดบ้าง เอาพูดได้
ไม่พูดอะไรอยู่ดีๆก็จบ
พูดขายของเอากล่องสุ่มมาสั่งมา
ก็ครับใครสนใจกล่องสุ่มนะครับก็ add ID Line มาได้ที่ 0813434169 นะครับ
343 4169 แล้วพูดตรงๆว่านะฮะตอนนี้บุมน้อยอยู่กรุงเทพนะฮะก็มีทนายโนบิตะดูแลนะฮะแล้วก็เรื่องคดีความกับไอ้มุดฮีผีกระหังฉันก็ยังไม่ได้ไปแจ้งพูดตรงว่ามีคนด่ามาเยอะมันไม่มีเวลาบางทีก็สงสารถึงบอกว่าบางทีเราก็ไม่อยากจะใส่ใจตรงนี้แต่ก็เห็นเคสบางทีดาราเดี๋ยวนี้ดาราเขาฟ้องดารากันแล้วนะเรียกเงินต้อง500,000นะพูดเลยนะว่ายุยยัดเยอะกับหยองลูกหยีโดนฟาดไปก็ไม่รู้เรื่องอะไรกันนะก็คงจะเกิดการอะไรอะ คอมเมนต์กันปะทะกันอะไรประมาณนั้นนะมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองซึ่งฉันก็ไม่สนใจอยู่แล้วเราไม่เอาอยู่แล้วก็เห็นบอกว่าคุณยุ้ยเรียก 500,000 บาทเห็นบอกจะต้องให้ทนายคุยกันก็มากนะ 500,000 สำหรับยุคนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเห็นไหมดารากับดาราด้วยกันกินข้าวหม้อเดียวกันพูดง่ายๆก็แดกข้าวหม้อเดียวกันนะก็ยัง
เยอะครับผม
มีวิวาทะยังมีกรณียังมีการแจ้งความจับกันเลยนะเป็นเรื่องปกติค่ะไอ้อีทั้งหลายก็ระวังตัวด้วยนะกูคึบอกคึมใจเมื่อไหร่มึงเจอกูฟาดแน่เลยนะกูไม่ไว้หน้าหรอกนะเพราะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะฮะเหนื่อย <laughs> โอเคปิดก่อนแค่นี้นะโอเคก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์
ครับผมก็
ครับผม
แล้วอะไรอ่ะ
กด Subscribe
กด Subscribe
โอเคแล้วกันพบกันคลิปหน้านะเดี๋ยวจะฟาดเร็วๆแล้วเดี๋ยวกูจะไปกกอกอีกนะเร็วๆนี้นะไปเซอร์ไพรส์ให้พวกมึงจุกอก
ครับ
ตายลงแดงกันไปเลยนะอีติ่งแต่ทั้งหลายเข้าใจไหมคะอีโง่แดกข้าวกันบ้างไม่ใช่แดกขี้โอเค
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ครับ เอาอีกยุบ
ปิดก่อน
ด่าอีก
<laughs>
<laughs>